หลักแล้วตอนนี้ผมจะมาสอนการยืนเลนคู่กับ Veres แบบจริงๆจังๆนะว่าอยู่เลยต้นเกมแล้วอยู่ดีทำไมเราสู้ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ตายนะ ถ้าเราสวน เขาออกไม่ได้นะครับ เรียบร้อยนะ อันนี้มานะเล่นได้นะครับ รอแป๊บ โอเค ตายนะเนี่ยอย่างเงี้ย กดล้างไปแล้วนะครับ โอเคสวย สวย ได้หมดนะครับอย่างเงี้ย เราไม่ใช้ ulti นะ โอเค damage เขาไม่พอปิดเราแน่นอนนะครับ โอ้โหไม่เกาะเรา สวย ตายหมด อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนะ 8 ปี เครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย TP7 มีรหัส RoV มี ID ให้เลือกจำนวนมากมาย ID เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทต่อ ID ใครที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม เจอกัน
Okay.
โอเคครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนการยืนเลนคู่กับ Veres offlane นะครับผม แต่ว่าก็ยังไม่แน่นะ ว่าจะเป็น off ไหม แต่ว่าน่าจะเป็น off นะ คิดว่าน่าจะเป็น mage ป่านะครับ เพราะว่า damage เวทเขาน้อยเกินไปนะฝั่งนู้น โอเค mage ป่านะครับ จริงๆก็ค่อนข้างยากอยู่นะ เป็น The Flash กับเซฟนะครับ มัน ulti มันค่อนข้างจุกเราได้อยู่ แต่ก็น่าจะได้แหละ หลักๆแล้วตอนนี้ผมจะมาสอนการยืนเลนคู่กับ Veres แบบจริงๆจังๆนะว่าแบบเราควรจะเข้า fight ยังไง เข้า fight ตอนไหน ควรจะ trade skill ยังไงนะครับ แล้วก็เซฟเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เซฟ <laughs> Veres เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเราเข้า fight แบบผิดๆเนี่ย เราอาจจะโดนกดเลนยับเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูในเกมเลยเนาะ โอ้โห โลตันซะด้วย เป็นผู้ใช้ Veres แน่นอน แล้วก็จริงๆแล้วผมคิดว่าตานี้ เขาน่าจะเล่น combo แบบ Veres อมตะเลยนะ เป็นเพน่า heal แล้วก็เซฟล่า heal นะครับ แล้วก็มี stun จากเพน่าอีก บอกเลยว่า Veres เก็บ stat ฟรี เท่าที่ผมคิดน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผม แต่เดี๋ยวต้องมาดูในเกมกันอีกทีว่า combo เขาจะ สำเร็จไหมนะ โอเค ก็ที่ค่อนข้างมั่นใจนะว่าเป็น combo เพราะว่าผมก็กด 3 มาเหมือนกันนะครับ ฝั่งเขาก็น่าจะกด 3 เหมือนกันนะ ก็น่าจะเลือกเขามาเป็น combo นะ โอเคครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ การ trade กับ Veres เนี่ยมัน trade ได้ตั้งแต่เวลแรกเลยนะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ skill ที่เขา up มาเนี่ยน่าจะเป็น skill ผลักนะ เพราะว่ามันได้ทั้งระยะและก็ได้ทั้ง stun นะครับทำให้ Veres เนี่ยมันมีช่วงในการเก็บ stat ที่สวยนะครับ แล้วก็ Allain เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างรู้อยู่แล้วนะว่า มันเป็นตัวระยะสั้นที่แบบต้องเข้าไปถึงตัวนะ เนี่ยเห็นไหม เราสามารถที่จะใช้ skill 2นะครับเพื่อหลบ passive ของเขาได้นะไม่ให้เขา gen เลือดแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปในวงในตอนที่เขาเก็บ passive เสร็จนะครับประมาณนั้นเนาะเลือกใช้ได้2อย่างนะใช้ได้ทั้งออกแล้วก็ทั้งเข้านะครับผม แต่ว่าข้อควรระวังนะครับถ้าเรายังแบบไม่มั่นใจว่าเราจะ trade แบบจริงๆจังๆนะครับอย่าเข้าสุดนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราตายได้นะครับ โอเคอันนี้ไม่ได้นะเขากด sprint เราก็ออกเลยก็ได้นะครับ เสี่ยงไปนะตอนนี้ ต้นเกมจะเป็นช่วงที่ไม่บวกก็ได้นะครับแต่ว่าบวกก็ได้แต่ว่าถ้าเราจะบวกจริงๆอ่ะแต่ว่าเยอะเกินไปนะ <laughs> ถ้าเราจะบวกจริงๆเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าเราต้องมีความมั่นใจระดับหนึ่งนะไม่งั้นมันจะทำให้เราแบบ เสียจังหวะแล้วก็เข้าครึ่งๆกลางๆแล้วอาจจะโดนสวนตายได้นะครับพยายามอย่าไปบวกในระยะที่ไล่เขาจนเกินไปนะครับไล่ที่ว่านี่คือแบบไล่เขาเข้าไปในป้อมนะ มันจะทำให้ position ในการบวกเราไม่ดีนะครับแล้วก็จังหวะที่เราออกมาเนี่ย อาจจะช้าเกินไปแล้วเราก็ตายได้นะครับประมาณนั้นสวย หลักๆแล้วนะครับการที่เราจะเริ่มสู้ Veres ได้เนี่ยก็คือการที่เรามีเคปเซนติหรือคีใหญ่นั่นเองนะ โอเคอันนี้เราเสียเลือดฟรีนะ ป่าเรามานะครับ น่าจะตายนะโอเค4พอดี รอดไปเขา4พอดีนะ ถือว่าเขาได้อยู่เขาแบบเคลียร์พยายามเคลียร์ wave พอเขารู้ว่าเขาเคลียร์เขาจะ4นะ แต่ถ้าไม่4ก็ น่าจะมองเท่งนะฮะเมื่อกี้ พยายามอย่าให้เงินทิ้งห่างนะ เขาน่าจะออกเป็น Knife Blade ชิ้นแรกนะคิดว่านะครับการขึ้นเกาะขึ้นมาก่อนเพราะว่า Knife Blade มันก็ค่อนข้างที่จะ ทำส่งผลต่อ Allain ด้วยนะ โอเคเวนอม เขามีบูนะ อย่าพยายามไปบวกสุ่มสี่สุ่มห้านะครับแต่จริงๆถ้าเรามีของที่ถึงแล้วแล้วเขามีบูอย่างเงี้ยเราเข้าเขาได้เลยนะเพราะเราจะได้บูจากเขาต่อนะครับผม <laughs> เพราะว่า Allain มีบูก็คือมีลด cooldown ไปแล้ว 20% นะก็ค่อนข้าง OP นะแต่ตอนนี้ Veres ลงล่างนะเพื่อน เรียบร้อย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อันนี้ทรงเกมไม่ค่อยดีละ เป็นผลเสียที่เราไป trade เมื่อกี้นะครับแล้วเราพลาดนะประมาณนั้นนะครับคือ เราไม่สามารถที่จะ ulti สวนไปได้เพราะว่าต่อให้เรา ulti สวนไปตอนนั้น damage ในการปิดสกอร์ก็ยังห่างไกลอยู่ดีนะครับเราต้องคำนวณ damage ให้มันแบบว่าเป๊ะนะว่าแบบเรามีของเท่านี้เลือดเขาเต็มเราเปิดด้วย ulti แล้วเขาจะตายในการล็อกขา2ครั้งนะครับผมประมาณนั้นซึ่งผมคิดแล้วว่ายังไงก็ไม่ตายนะก็เลยไม่สวนไปนะครับ เขาขึ้นบนแสดงว่ามีตัวอีกตัวนึงขึ้นมา
それだけが、
3ตัว
抗うことだけが
เพน่าคุมเอลซ้ายอยู่นะคิดว่านะครับ
いる理由だからだ。
The Fat อยู่เลสนะ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
เยอะมาก5ตัวนะ เขาบีบสวยมากเลยทีมเขา
人間には決められないんだ。
ใกล้แล้วนะครับเราจะได้ละเคปเซนติ โอเคไนท์เพจแล้วก็ตัดเลือดนะที่เขาจะออกก็น่าจะออกประมาณเอ้ยเกินไปเพื่อน เข้าได้นะ ไอริเรามานะครับยังไงเราก็ชนะเขาเวนอมไปแล้วนะ โอเคตายนะครับ สวย
Has been defeated.
damage เราคนเดียวอาจจะยังปิดสกอร์ไม่ได้นะครับเมื่อกี้
人間の一番強い力。どんなひ弱
แต่ถ้าการเอา execute มาเนี่ยมันค่อนข้างช่วยในการ trade กับเวเลสมากนะครับเพราะว่าแบบ damage เราจะขาดกับเวเลสไป นิดนึงนะ มันทำให้ส่งผลทำให้เขาเนี่ยทิ้งระยะเราไปได้แล้วก็อาจจะรอดหรืออาจจะกลับมาสวนเราได้นะครับแต่ว่าการเอา execute มาเนี่ยมันปิดสกอร์ได้ชัวร์ๆนะแต่ว่าผมพยายามจะ บอกตลอดนะครับว่า flicker เนี่ยมันก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วก็ปิดสกอร์ได้เหมือนกันนะครับอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันสามารถที่จะส่งผลระยะยาวให้เราได้นะ
Been defeated.
刃に込められたものは
โอเคป้อมบนแตกนะครับเขาเติมลึกเกินไปนะ จังหวะนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าเขาจะต้องเดินเข้ามากันป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคมานะครับ
An ally has been defeated.
俺たちもあいつらも
โอเคเขาตายนะ
Has been defeated.
โอเคเราเทรดสบายแล้วนะครับตอนนี้อย่างที่บอกนะ แค่เคสเซนติชิ้นเดียวนะครับมันจะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ และเวเลสที่กดเรามาตลอดทั้งเกมนะจะมี mindset ส่วนใหญ่ที่ว่าเขาไม่ค่อยรู้กันหรอกครับถ้าเขาไม่ได้เล่น Allain จริงๆจังๆนะเขาจะไม่รู้ว่าหลังจากที่ Allain มีเคปเซนติแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนจาก Allain ธรรมดากลายเป็น Allain ที่ พิเศษนะครับ
人間の一番強い力だ。どんな
สวย
Has been defeated.
หลังจากที่ Allain มีเคปเซนติเนี่ยมันทำให้ Allain ชนะหลายๆตัวนะอย่างแบบมีน่าที่กด Allain ได้นะครับในช่วงต้นเกมถ้า Allain มีเคปเซนติก็จะชนะมีน่าเหมือนกันนะครับมันเป็นประมาณนี้นะ คือเป็น item key ที่ค่อนข้างจำเป็นระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ได้เล่น Allain จริงๆจังเนี่ยแล้วมา trade กับ Allain โดยที่ไม่รู้นะครับก็จะเจ็บหนักมากนะ แบบเฮ้ยทำไมเรายังกดได้อยู่เลยต้นเกมแล้วอยู่ดีทำไมเราสู้ไม่ได้แล้วอันนี้ก็ตายนะถ้าเราสวน เขาออกไม่ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยฮะ
You have defeated an enemy.
คือมันค่อนข้างที่จะแบบเปลี่ยนไปคนละคนเลยนะ จากที่แบบเราโดนกดไง เพราะว่าอะไรเนี่ย damage มันไม่พอนะ ก่อนที่จะมีเคปเซนตินะครับ มันไม่ใช่ว่ามันสู้ไม่ได้นะ แต่ว่า damage มันยังไม่พอที่จะปิดสกอร์ให้เร็วกว่า เฮ้ย
俺が今ここにいる理由だ。
จุกอย่างเทพ รอดมาวะนะ เอ้ย โอเค สวย
ライバル
เห็นละ
Has been destroyed.
เขาก็กลัวเราอยู่นะ <laughs> จริงๆเขาใส่ผมได้นะครับ ผมน่าจะตายอยู่ โอเค เพื่อนอยู่กลางเราทำร่างเร็วได้นะครับ บนเพื่อน บนคนหนึ่ง กลาง4นะ บน1นะครับ น่าจะเอียงลงล่าง2
生身の人間なんだ。
โอเค เอียงลงล่างมานะครับ
その絶対の善悪なんてもの、人間には決められないんだ。きっと。
ตอนนี้เขาจะทำ combo แล้วนะ ก็น่าจะเป็นเพน่าเวเลสนะครับ สู้ได้อยู่นะ เพราะว่า damage เขามันแบบไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ
這いつくばって死ぬか、
อยู่ที่มุมเราเล่นด้วยนะครับ
剣を握って死ぬかがね。
เพื่อนเห็นป่าวะ ต้องเห็นแหละ ไอริมานะ เล่นได้นะครับ รอแป๊บ
それだけが。
โอเค ตายนะเนี่ย อย่างเงี้ย กดล้างไปแล้วนะครับ โอเค สวย
Double kill.
ก็หลักๆแล้วถ้าจะเอาชัวร์จริงๆนะ เรา ulti ตอนที่เขามี stat ครบพอดีก็ได้นะครับ มันจะทำให้เขาแบบเหมือนเขาจ่าย skill ไปแล้ว คือเวเลสถ้าไม่มี skill ผลัก stun อะไรเราเนี่ย จะค่อนข้างอ่อนแอนะ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แต่คิดว่ามันไม่ต้องอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับ เรา trade ไปตรงๆก็ได้นะ หลังจากที่เรามี item คีนะครับ หรือเคปเซนติเนาะ แต่ตอนนี้ทีมผมรู้สึกว่าย่ำแย่ว่ะ
考えることは人間の一番強い力だ。どんなナイフ、どんな非容疑よりも強い。
เราน่าจะต้องเปลี่ยน target ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอาจจะแพ้ได้นะ 1,600 นิ่มๆไปทีนึง เขาน่าจะลงมาปิดเรานะครับ โอเค ชัดเลย ตอนนี้เราจะออกจะเป็นตัดเลือดแล้วเป็นทอยนะ เนื่องจากว่าเมจเขาค่อนข้างแบบเอาเยอะนะ
相手の魂。
แฟตอะ เดอะแฟตอะ
俺はそう信じる。
Enemy double kill.
เราต้องไปปิดหลัง
Tower has been destroyed.
เชี่ย
それだけが、
ลึกเกินโดนลึกเกินอย่าตายนะเพื่อน
抗うことだけが、
เรามาแล้ว
俺が今ここにいる理由だからだ。
Enemy ultimate.
สวย
これで決める。
ได้หมดนะครับอย่างเงี้ย เราไม่ใช้ ulti นะ
Your team has destroyed a tower.
โอเค damage เขาไม่พอปิดเราแน่นอนนะครับ โอ้โหไม่เกาะเรา สวยตายหมด
Double kill.
คือมันเป็นตัวที่แบบ damage มันไม่ได้แบบ burst เราหายนะ ทำให้ set item เราค่อนข้างที่จะไม่จำเป็นต้องออก Shield of Loss หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทอยต้องออกนะครับ The Flash ต่อยตายนะครับบอกเลย The Flash ป่าแรงมากนะ
考えることは人間の一番強い力だ。
ก็ถ้าจะให้สรุปนะครับการเจอ Veres เนี่ยหลักๆแล้วนะอันดับแรกเลยเราต้องละทิ้ง คำที่คิดว่า Allain แพ้ทาง Veres นะครับมันไม่ได้แพ้ทางขนาดนั้นนะคือมันตัวมันขัดกันก็จริงนะครับแต่ว่า Allain มันสู้ได้นะครับถ้ามันเลือกมุมที่มันถูกต้องนะคือที่มัน Allain มันสู้ไม่ได้อะเนื่องด้วยอันดับแรกเลยนะครับการที่เราเอาตัวไปรับ CC การที่เราเอาตัวไปรับ passive เขานะครับ
俺たちも奴らも生身の
ประมาณนั้นนะ
An enemy has been defeated.
絶対の
สวย
An enemy has been defeated.
แฟตตายนี่จบเลยเนี่ย
Double kill.
เรียบร้อย GG ตันบนได้เลยนะครับอย่างนี้ เขาไฟพลาดเยอะนะเมื่อกี้จริงๆผมต้องตายนะครับแต่ผมดันกดอันตีทันก็เลยเรียบร้อย GG
Your team has destroyed a tower.
หลักแล้วไม่มีอะไรมากครับถ้าเราสามารถที่จะประยุกต์การใช้ skill 2เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไม่ต้องล็อกขา Veres อย่างเดียวนะเพราะว่า Veres เนี่ยต่อให้ล็อกไปเขาก็กัน CC เราได้อยู่ดีนะครับจาก passive เนาะเราใช้ skill 2ในการเพิ่มระยะในการเข้าไปถึงวงตรงกลางตัวเขาครับก่อนที่ passive เขาจะปั่นเขาจะมี cooldown ค่อนข้างนานเหมือนกันนะในช่วงต้นเกมระหว่าง skill 1กับ skill 2นะครับประมาณนั้นเราก็ใช้จังหวะนั้นเล่นได้นะแต่ว่าเราอาจจะปิดสกอร์ไม่ได้นะครับก็ต้องทำใจนิดนึงแต่ว่าหลังจากมีเคปเซนติเนี่ยเล่นได้ฟรีๆเลยนะแต่ว่า เล่นได้ฟรีๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเงินเขา 8,000 เรามีแบบ 3,000 อย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็ไม่ได้เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเจอ Veres แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย